วันดีๆ กับมุมดีๆ ของแมวจร เราจะไม่มีวันย้อนกลับไปเป็นแมวบ้านอีก ทำไมนะหรือ มันมีหลายเหตุผล เริ่มด้วยมาดมกลิ่นแต่เช้า โอ้ว้าว ยังเหม็นบูด เช้านี้อยากให้จูบ เหมือนหูดอยู่ข้างใน เช้านี้เป็นยังไงนะ อืม อืมกูอยากจะไว้อะไรปากมันจริงๆตื่นสายซะจริง เหม็นปลิ้นเหมือนขยะเปียกเจ็บๆต้องเรียกรถทรายมาถม เฮ้ยบรมมาโคตรเบื่อ ชีวิตมันไม่เคยคิดจะเก็บเปลือกอะไรไว้ในสมองมั่งเลยเลยแมวต้องฟังทุกเรื่องอยากจะหลับ นี่สินะ ที่เรียกว่าพัก แต่ไม่ได้พัก ทั้งเรื่องเพื่อน เรื่องสัตว์ เรื่องสลัด เรื่องครอบครัว เรื่องสังคมอะเรื่องผัว ความรู้รอบตัวกูทั้งนั้น บ่นจนเบอร์หนักต้องแกล้งมา ไม่ต้องมาเสนออะไรตอนนี้
นี่แหละชีวิตดีที่ยอดเยี่ยมใช่ไหมเหมียว
ทำคิดจะเลี้ยวมาทางนี้มึงช่วยทำสองอย่างแทนกูที ไปตามคนมาแกะเล็บเล็บเล็บยายท้องสองทางนู้นอุ้ยโมโหจนลิ้นพันไปหมดแล้วกู ไอ้หนูมึงอย่า อีกบ้านุช ฉุน นุช นุชดู กูเออเหรอ นุชนุชดูแล้วได้อารมณ์แล้วจอนกูเออ หลับลึกมันอยากตายตรงนี้ จะตายอยู่แล้วมึงยังมากวนกูอีกหรือนี่ เอาเลยแค่คุณพี่ อุตส่าห์หลับฝันดีมึงยังมากวนอีกอดขึ้นสวรรค์เลย อยู่บ้านจะชวนคนเล่น ให้มันแก้เซ็งไงรู้สิมันก็ไม่มีใครเล่น นายนายมาเล่นกันไหม นายนาย นายบอกเลี้ยงเราแก้เหงาไง นายเราชักจะซึมเศร้าแล้วนะ นั่นเขาทำอะไรคือมันคงเรียกร้องความสนใจอยู่มั้ง นี่มันกำลังเล่นกับกูแล้วใช่ไหมเนี่ย โคตรเพีย มันเป็นอะไรของมันเนี่ยกระโดกกระเดี่ยวกูหลุดหมด ไอ้แมวย้ายมาซบกูตรงนี้เลยรู้สึกแย่ กับคุณภาพชีวิต เฮ้ย จานกระติบลิด ลมกันทั้งบ้าน หิวห่างๆอย่างห่วงห่วง ช่วงรอแซบ นับรอไปก่อน รอไม่ไหวเกือบจะหมดก้อนของเราแล้ว ขอสักคำได้ไหมแมวมันจะเกือบหมดอยู่แล้ว เดี๋ยวไม่ได้กิน ขอกินสักคำอุ้ยไม่ได้ขอกำปั้นนะบ้าตายดูมันทำทำไมมันไม่ทำมาเป็นชิ้นๆวะ อยู่บ้านนี้กูรู้สึกปลงๆเริ่มคิดได้แล้วชีวิตกูสั้นเฮ้ย เหมือนเสียแมวกูมาตามเหลือแค่ก้างแล้วมึงยังตามกูอีกหรือ อ๋อหนูเถอะแพ็คนี้ ถามจริงๆเหอะ จะขี้ทั้งทีเนี่ยต้องภาระหน้าที่กูถืออีกเลย อื้อหือขนาดนั่งแบบนี้แล้วเนี่ยกูยังได้แค่ทิชชู่เมื่อไหร่จะได้กินโหลแบบมันมั่งนั่งโชว์พุงแล้วยังไม่ได้อะไรเลย เกาพุงอะก็เกาไป แต่อย่าคุยนานนะเลือดเขาชักไม่เลี้ยงส่วนบนพวกมันน่ะสับสนหรือไม่สนเราวะเนี่ย นั่นน่ะสิ คุณภาพชีวิตเหมียวเหมียวแบบนี้ มันยังยังโชคดีโอ้ละไม่ลำบาก ดูทางนี้สิโอ้ละท่ายากขึ้นทุกวัน มันหมั่นเคี้ยวหมูจังโอ้พอได้ยังจุกแล้วมนุษย์ชีวิตกูอยากให้มีวันหยุดแต่ละเกิน ใครบอกมันว่ากูจะเดินเพลินวะเนี่ย ขอกันได้ไหมอะความเป็นส่วนตัว ให้เขาเป็นตัวสุดท้ายเถอะเหมียวอย่าสะเอะไปทะเลนะ ทำไมต้องแขวนกันด้วย เขาทำอะไรผิดนะ อย่าอย่ามาแตะนะอย่าอย่ามาทำหนูอย่ามันไม่น่าดูอย่าไม่อยากเป็นแมวแล้ว อย่ามาแตะ อย่ามาจับนะ เขาร้องเรียนได้นะ